News of the Week.
ครับก็ทั้งสัปดาห์นะครับเราก็ติดตามนะฮะว่าการเจรจาแล้วก็การหารือเพื่อยุติความขัดแย้งชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาจะเป็นอย่างไรนะครับตั้งแต่วันจันทร์ก็มีการประชุมหารือระดับเลขานุการนะครับการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ก็มีคณะ ยก ทัพไปก็ว่าได้นะครับของเราห้าสิบกว่าคนนะใช่ไหมหรือว่ารวมกันห้าสิบก็ไม่แน่ใจนะครับก็ไปคุยกันมาเราก็ติดตามแต่ละวันมี
อืมใช่ค่ะ ใช่
มีอะไรติดขัดหรือว่าข้อเสนออย่างไรนะครับก็ส่งกำลังใจไปแล้วก็เมื่อวานนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็รักษาราชการแทน รัฐมนตรีนะครับก็ได้เดินทางไปนำคณะไปเพื่อที่จะลงนามกันในระหว่างนั้นก็มีเสียงนะฮะวิจารณ์เสียงวิพากษ์กันมาว่าจะเป็นอย่างไรเราจะมีอะไร เสนอไปแล้วกัมพูชาเสนออะไรบ้างนะครับตอนแรกมีก็มีแปดข้อจากฝ่ายเรานะแต่ในที่สุดก็ ออกมานะครับตัวเลขสิบสามข้อจากการเปิดเผยก็พลเอก เตียเซฮานะครับก็เป็นฝ่าย ของกัมพูชาเดินทางไป แล้วก็ลงนามกันนะครับก็แสดงความชื่นชมนะฮะว่า เป็นความสำเร็จนะครับแต่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรที่ไม่สำเร็จนะครับมาดู เนื้อหาก่อนแล้วกันนะครับสิบสามข้อนี้เป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
GBC สมัยวิสามัญนะครับก็คือ ช่วงแรกมันก็มีหลายมีสามส่วนด้วยกันครับสิบสามข้อมีสามส่วนส่วนแรกก็เป็นที่เข้าใจกันได้นะครับในการหยุดยิงก็คือหนึ่งยุติการใช้อาวุธทุกประเภทโจมตีเป้าหมายพลเรือนเป้าหมายทางทหารสองอยู่ในที่ตั้งนะครับไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังสามไม่เพิ่มเติมกำลังตลอดในชายแดนสี่ไม่ยั่วยุนะครับไม่ตึงเครียดไม่ ดำเนินการอะไรที่จะเป็นการลุกล้ำนะฮะดินแดนหรือเขตน่านฟ้าของอีกฝ่ายห้าไม่ใช้กำลังต่อพลเรือนเป้าหมายพลเรือนในทุกกรณีหกทำตามอนุสัญญาเจนีวานะครับอนุสัญญาเจนีวานี่ก็ครอบคลุมหลากหลายในสถานการณ์
อือหือ
การขัดกันนะฮะ ด้วยอาวุธนะฮะก็ทั้งเรื่องของการจับกุมผู้เจ็บป่วย การอำนวยความสะดวกส่งคืนร่างผู้เสียชีวิตนะเจ็ดก็มีเรื่องของการความขัดแย้งกันด้วยอาวุธทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจทั้งสองจะฝ่ายจะหารือกันนะครับผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ไม่ให้มันลุกลามไปแปด เห็นชอบก็คือ ข้อย่อยก็คือติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องระหว่างทหารในพื้นที่สอง แปดจุดสอง ก็คือจัดประชุม อาร์ บี ซี ภายในสองสัปดาห์นะ อาร์ บี ซี นี่ก็จะเป็นระดับภูมิภาคระดับแม่ทัพนะแม่ทัพของเรานี่น่าจะเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งและที่สองด้วยนะครับวันที่เจ็ดสิงหาคมสามก็คือติดต่อระหว่างรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดของทั้งสองประเทศแล้วก็ข้อเก้านี่ก็คืองดเว้นการเผยแพร่ข้อมูลเป็นข่าวเท็จหรือข่าวปลอมอันนี้น่าจะเป็นฝ่ายเราที่เสนอ
ค่ะ อืม อันนี้ต้องทั้งสองฝ่ายช่วยกันด้วยนะ
โอเค
<laughs> ถึงจะประสบความสำเร็จได้
แล้ว แล้วก็ส่วนที่สองนะครับมาสิบ
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสองนี่จะเป็นเกี่ยวข้องกับต่างชาติละ นะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหยุดยิงจะมีคณะผู้สังเกตการนำโดยมาเลเซียนะครับ
อืม
ก็ ข้อสิบเอ็ดก็จะเป็นการดำเนินการหยุดยิงเนี่ยจะมีคณะผู้สังเกตการณ์เนี่ย ดำเนินการนะครับเพื่อที่จะดูว่า อาร์ บี ซี ของแต่ละฝ่ายเนี่ย ดำเนินการเป็นอย่างไรแล้วก็ให้ อาร์ บี ซี เนี่ยพบปะกันส่งรายงานไปตามสายบังคับบัญชาและข้อสิบสองก็คือในระหว่างนี้ระหว่างที่รอจัดตั้งคณะผู้สังเกตการณ์ชุดถาวรก็ให้ คณะสังเกตการณ์ชั่วคราวน่าจะมีอยู่แล้วอยู่ด้วยนะผู้ช่วยทูตฐานประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยทำหน้าที่เป็นการชั่วคราวไปพลางก่อนนะครับแล้วข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการประชุม GBC จะจัดขึ้นในหนึ่งเดือนหลังจาก เจ็ดสิงหาคมนะครับอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็สิ่งที่จับตากันนะครับแล้วก็เอามาเอามาถกเถียงกันเยอะทีเดียวก็คือสิ่งที่พลเอกณัฐพงศ์ ได้เปิดเผยมานะครับว่า เอ่อ เสนออะไรไปแล้วกัมพูชาเขาไม่เห็นด้วยเขาไม่เอาด้วยก็คือเรื่องหนึ่ง ทุ่นระเบิดสังหารนั่นเองนะครับไทยเราก็เสนอให้เก็บทุ่น นะครับเราก็จะช่วยเหลือแหละนะครับดำเนินการอย่างไรเก็บทุ่นให้ให้เสร็จซะนะครับเพื่อที่จะให้มันเรียบร้อยไม่เป็นอันตรายต่อไปนะครับอีกจุดหนึ่งก็เรื่องของศพใช่ไหมคุณกนิกานะครับ
เอ่ออีกจุดหนึ่งเป็นเรื่องของเอ่อสแกมเมอร์ค่ะชุดร่วมกันปราบปรามสแกมเมอร์
อ๋อใช่ ปราบปรามสแกมเมอร์
ใช่เพราะว่าเรื่องของศพเนี่ยมันอยู่ในหนึ่งในสิบสามข้ออยู่แล้ว
อืม
นะคะค่ะ
เรื่องของสแกมเมอร์ก็เป็นสิ่งที่เราเรียกร้องนะครับให้ดำเนินการช่วยเหลือกันก็คือก็มองกันไปวิเคราะห์วิจารณ์กันไปว่าหากกัมพูชาเขายอมรับเรื่องนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะ เขาก็ยอมรับไปในในตัวว่าตัวเองเป็นเป็นแหล่งของสแกมเมอร์ก็เลยไม่ยอมรับข้อเสนอข้อนี้บรรจุเข้าไปด้วยนะครับอาจจะเป็นข้อสิบสี่หรือข้อสิบห้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับส่วนทุ่นระเบิดสังหารเนี่ยเราก็
อืม
นะฮะก็คล้ายๆกันก็คือหากยอมรับไปบรรจุเป็นในข้อตกลงนี้ก็เท่ากับ กัมพูชาจะยอมรับเองด้วยนะครับว่าตัวเองเป็นผู้ที่ใช้ ทุ่นสังหารซึ่งเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวานะครับอย่างที่เราเปิดเผยกันมาคราวนี้มาดูครับคุณกนิกาคุณผู้ฟังสิบสามข้อเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติซึ่งยังไม่สะเด็ดน้ำในสายตาของผมนะครับหรือว่า
อืม
ท่านที่มีข้อมูลก็ไม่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 ทราบว่าจะมีความเห็นอย่างไรแต่เท่าที่ออกมาเนี่ยมันก็ยังมีอะไรที่ต้องรออยู่ความชัดเจนคือเกี่ยวกับคณะผู้สังเกตการณ์นะครับซึ่งจากการจากการติดตามข่าวสารมานะครับสองฝ่ายก็ไม่ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดมากแต่หากไปดูตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับข่าวที่ออกมาจากมาเลเซียเนี่ยก็จะเป็น ผู้ที่ให้ข่าวก็คือพลเอกดาโตะมูฮัมหมัดนิซัมจัฟฟาซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพนะครับในการในการเจรจาในการพูดคุยครั้งนี้ก็บอกมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับว่าทางมาเลเซียเสนอให้จัด ตั้งคณะผู้สังเกตการณ์ของ อาเซียนนะครับมีสมาชิกอาเซียนมีนายทหารของอาเซียนมาเป็นเป็นเจ้าที่ก็พูดถึงไปถึงข้อกำหนดเงื่อนไข ที โอ อาร์ ด้วยคณะสังเกตการณ์จะเป็นอย่างไรท่านก็เปิดเผยมาว่าจะมีเจ้าที่ทหารอย่างน้อยสามสิบสามคน จากอาเซียน นะฮะแล้วก็จุดที่ตั้งเนี่ย จะอยู่ในฝั่งกัมพูชาสองฝั่งไทยสองและแต่ละจุดจะมีประจำการอยู่จุดละเจ็ดคน เอ่อสองฝั่งละสองก็เป็นสี่ใช่ไหมฮะและจุดละเจ็ดคนแล้วก็ให้มีศูนย์ ศูนย์หลักด้วยเหมือนกับเป็นเป็นสำนักงานใหญ่ของการสังเกตการณ์มีเจ้าที่ประจำอยู่ห้าคนทั้งหมดก็จะเป็นฐานอาเซียนอันนี้เป็นต้องบอกก่อนนะครับไม่ใช่ข้ออยู่ในข้อตกลงแต่เป็นสิ่งที่ มาเลเซียผบสสของมาเลเซียเขาเปิดเผยเอาไว้นะครับแล้วก็เราก็ยังไม่มีข่าวจากฝ่ายไทยนะว่าจะเป็นยังไงคราวนี้มันสำคัญตรงนี้สิ
อือฮึ ค่ะ
ก่อนที่จะมี ลงนามกันเนี่ยวันพุธ นะพลเอกตีเซยฮา นะฮะก็มีภาพข่าวไปพบกับ ฝ่ายสหรัฐครับ มีทั้งทูต สหรัฐประจำมาเลเซียแล้วก็พลเรือเอกซามูเอลพาพาโรผู้บัญชาการกองบัญชาการ อินโดแปซิฟิกนะฮะมาพบที่กัวลาลัมเปอร์เลยนะ ก่อนหน้านี้นะครับ พลเอกพลเรือเอกพาพาโรนี่ก็ประจำการอยู่ที่ฐานทัพในฮาวายซึ่งก็ต้อนรับ คณะนายทหารของกัมพูชาไปลงนามความตกลงกันนะครับแล้วก็ มุ่งที่จะรื้อฟื้น การซ้อมรบนี่เป็นหัวข้อใหญ่การการพบกันครั้งนั้นนะครับวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมวันไหนอะวันที่ กัมพูชาเริ่มโจมตีไทยนั่นแหละครับ นะไปพบกันที่นั่นแล้วก็ มุ่ง รื้อฟื้นการซ้อมรบอังกอร์เซนติเนลนะครับก็เป็นที่จับตากันว่าเออ กัมพูชากำลังขยับไปที่สร้างพันธมิตรกับสหรัฐสหรัฐก็ขยับมานะ เสริม หรือว่ารื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่เคยมีคืออังกอร์เซนติเนลเนี่ย เคยมีเคยซ้อมรบกันมาหลายปีที่แล้วแล้วก็ระงับกันไปเมื่อแปดปีก่อนซึ่งตอนนั้นกัมพูชาก็เข้าหาจีนอย่างเต็มที่นะครับทั้งเรื่องของการลงทุนเรื่องของการทหารเรื่องของฐานทัพเรือเรียมเป็นต้นนะครับแต่กลางนี้กลับมา คนที่วิจารณ์หนักๆก็บอกว่า กัมพูชาหักหลังจีนนะฮะ <laughs> นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อเมื่อวันพุธที่เกิดขึ้นเนี่ย มีการพูดคุยกันด้วย กับ พลเรือสภาพาโล ทางกระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็บอกมาว่าสหรัฐนะครับ ก็จะรับปากให้ความช่วยเหลือด้านเทคนิคครับ ด้านเทคนิคแล้วก็โลจิสติกทางการทหารโลจิสติกคำนี้ก็หมายถึงการส่งกำลังบำรุงนั่นแหละครับแล้วก็ให้จัดเร่งรัดเพื่อจัดเร่งรัดจัดตั้งคณะสังเกตการณ์ ตอนนั้นเนี่ยคนไทยยังไม่ค่อยรู้เลยนะมีสังเกตคณะสังเกตการณ์หรืออะไรเท่าไหร่นะฮะแต่เนี่ยเดินหน้าเดินหน้าไปแล้วแล้วกระทรวงกลาโหมกัมพูชานะครับก็เปิดเผยออกมาตามด้วยว่าสหรัฐนั้น
อือฮึ
จะดูแลเรื่องของการวางแผนจัดหาอุปกรณ์นะครับระบบประจำการพูดเจาะจงไปถึงเทคโนโลยีเฝ้าระวังทางอากาศจากอวกาศและก็เทคโนโลยีล้ำสมัยอื่นๆที่สหรัฐจะ ช่วยเหลือ กับกัมพูชา นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หันควับเลยนะคุณกนิกาฟังแล้วเป็นไงครับ
ค่ะ ก็เข้าใจว่าคือกัมพูชาเนี่ยกำลังจะเล่นบทดึงมหาอำนาจเข้ามาเนอะแล้วก็สิ่งที่มันสะท้อนเนี่ยตอนนี้ก็สะท้อนอยู่ในสิ่งที่มาโกรูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐแสดงความยินดีหลังผลประชุมนะคะเขาก็บอกว่าคือทั้งประธานาธิบดีนะคะแล้วก็รัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็ติดตามความตกลงนี้นะคะคาดหมายว่ารัฐบาลไทยแล้วก็กัมพูชาจะให้ความเคารพอย่างสูงสุดต่อคำมั่นสัญญาของพวกเขาในการยุติความขัดแย้งส่วนทูตของสหรัฐประจำมาเลเซียที่ร่วมสังเกตการณ์นะก็บอกว่าก็ก็ต้องพูดด้วยความสัตย์จริงว่ายังคงมีความตึงเครียดในระดับสูงและมีความไม่ไว้วางใจในระดับสูงแต่คิดว่ามันสำคัญสำหรับสองฝ่ายที่จะแสดงออกถึงความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็กัมพูชาเนี่ยเขาเล่นเป็นแล้วก็เรียกว่าถ้าภาษาวัยรุ่นหน่อยก็คือทำถึงนะก็ต้องมีการเสนอชื่อทรัมป์เป็น
อืม ครับ อืม อืม อืม
รับรางวัลสาขาสันติภาพโนเบลสาขาสันติภาพคุณมาเน่นี่โพสต์เมื่อวานนี้เลยนะคะบอกว่าตามคำร้องขอของประชาชนชาวกัมพูชาทั้งในและประเทศและต่างประเทศและเพื่อแสดงความขอบคุณต่อทรัมป์เนี่ยก็เสนอให้แบบเป็นในฐานะผู้ริเริ่มให้กองทัพไทยและกัมพูชาหยุดยิงนะคะเพื่อรับรางวัลนี้ค่ะคุณธนาค่ะ
อืม แต่ก็ เข้าใจได้นะครับที่คน
อือฮึ
ผู้สังเกตการณ์สันทัดกรณีก็ จับตาความเคลื่อนไหวของทั้งสองชาติในขณะนี้นะครับว่าจะมีส่วนอย่างไรนะครับคณะผู้สังเกตการณ์เนี่ย การหยุดยิง ในจุดความขัดแย้งหลายๆจุดที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับก็จะ ก็จะมีลักษณะนี้แหละครับมีคนที่สามหรือว่าองค์กรนานาชาติมาติดตามเพื่อให้
ค่ะ
สันติภาพมันยั่งยืนพอเกิดความขัดแย้งกันแล้วนะครับอาจจะมีทั้งเรื่องของการสู้รบระหว่างรัฐหรือว่าสงครามกลางเมืองส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่ของ สหประชาชาตินะครับก็จะเป็นการตั้งองค์กรบางครั้งก็เรียกว่ากองกำลังรักษาสันติภาพบางครั้งก็เรียกว่า หน่วยแนวร่วมแล้วแต่สถานการณ์นะครับหลายๆเหตุการณ์ก็จะเห็นมาซึ่งการแต่งตั้ง จัดตั้งคณะผู้สังเกตการณ์โดยที่มีอาเซียนแล้วก็มาเลเซียเป็นแกนนำก็เข้าใจได้นะครับว่าเป็นเรื่องดีที่จะ
ค่ะ
ผลักดันให้มีมีสันติภาพ อย่างยั่งยืนต่อไปแนวทางเขาก็ ดูแลเนี่ยครับข้อตกลงเป็นไปตามข้อตกลงหรือไม่สังเกตการสืบสวนอาจจะมีดูว่าใครละเมิดอะไรหรือเปล่าเพื่อให้มันมันใช้ใช้งานได้เกิดสำเร็จผลหลังจากนั้น จะนำไปสู่การเมืองก็คณะผู้สังเกตการณ์หลายๆจุดหลายๆชุดเนี่ยนะก็จะคอยคอยผลักดันนะครับพอหยุดจริงในสนามรบแล้วทางการเมืองฝ่ายการเมืองหรือว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารก็ให้มาเจรจากันเพื่อจะ
อือฮึ
ให้มันยั่งยืนต่อไปนะครับนะครับแต่ว่า
ใช่
ส่วน บทบาทของสหรัฐเนี่ยตอนนี้ก็ยังดูคลุมเครือนะครับทางกองบัญชาการอินโดแปซิฟิกหรือว่ารัฐบาลสหรัฐในระดับนโยบายยังไม่ได้ให้ความเห็นอะไรมาแต่ว่าเราเราก็ทราบข่าวจากฝ่ายกัมพูชานะครับเมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นการเปิดเผยของกัมพูชานะครับว่าจะช่วยอะไรบ้างนะฮะก็ที่ต้องหูผึ่งก็คือเทคนิค
อือหือ
เทคโนโลยีคำเหล่านี้นะครับ
อือหือ
มันก็ทำให้สงสัยนะ ว่าจะเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บเสริมศักยภาพของฝ่ายทหารของกัมพูชาซึ่งเป็นคู่ศัตรูของไทยซึ่งก็เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอยู่
ค่ะ
คุณจะเอาอย่างนั้นเหรอหรือฮะแล้วก็บทบาทสหรัฐตอนนี้เข้ามามากขึ้นมันจะเป็นการกวนน้ำให้ขุ่นหรือไม่นะครับการเข้ามีบทบาทแบบนี้ทางการทหารถึงแม้จะบอกว่าเพื่อสันติภาพนะฮะมันจะเข้าข่ายการการเข้ามาแทรกแซงอะไรด้านไหนหรือไม่นะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องดู ดูท่าท่าท่าทีของจีนด้วยนะคุณสังคมคุณกนิกาครับว่าจะ
อืม ค่ะ
มีความเห็นอย่างไรแต่ตอนนี้ก็ยังพูดไม่ได้มากนะฮะเพราะยังไม่มีคำยืนยันจาก รัฐบาลสหรัฐแล้วก็กองบัญชาการอินโดแปซิฟิกเขาอาจจะบอกอีกด้านก็ได้ <laughs> ไม่ไม่ตรงกับฝ่ายกัมพูชาก็ได้เพราะฉะนั้นท่าทีของไทยเราด้วยนะครับว่าไอ้ที่คุยกันมาเนี่ยที่บนโต๊ะวันเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ทางกัมพูชาเขาได้ระบุออกมาอะไรหรือไม่เกี่ยวกับบทบาทของสหรัฐในครั้งนี้ซึ่งหากดูภาพรวมแล้วมันก็ทำให้อย่างที่ที่เห็นนะครับว่าเราต้องต้องมีการเข้าไปดูแลอะไรหรือไม่และปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสหรัฐเป็นอย่างไรนะครับแต่ล่าสุดนะฮะก็ยังมีเรื่องของแนวทางทางการทูตของทหารนะเนาะที่พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดรับมอบเหรียญจากทางสหรัฐผู้บัญชาการกองบัญชาการหน่วยปฏิบัติการพิเศษสหรัฐอเมริกานะเป็นเหรียญเรื่องของการอุทิศตนพัฒนาหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ค่ะ
Award of ยู เอส SOCOM Medal นะฮะเพื่อ
อืม
ที่จะเชิดชูผลงานในการยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันอะไรป้องกันภัยต่างๆส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสองประเทศอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองนะครับซึ่งก็ยังต้องรอดูไปนะฮะว่าจะเดินเกมกันอย่างไรแล้วเราก็จะ เรียกว่าตั้งรับหรือว่าจะจะดำเนินการทางการทูตของทหารเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ค่ะหลังประชุมผลการประชุม GBC อะนะคะบทวิเคราะห์ในต่างประเทศเนี่ยยังไม่ค่อยมากแต่ว่าก่อนหน้าการประชุมจะเสร็จเสร็จสิ้นลงเนี่ยก็มีสักสองสามเจ้านะคะที่วิเคราะห์ออกมาอย่างกรณีของ
อืม
บี บี ซี ไทยเนี่ยเขาก็ไปเอาเอ่อเวทีเสวนาเอ่อของในไทยนะคะซึ่งสถาบันความมั่นคง ไอ เอส ไอ เอส นะคะเป็นคนดำเนินการเนี่ยก็มองเรื่องความผิดพลาดของไทยในสงครามลูกผสมครั้งนี้ เพราะว่าคือ การตอบโต้ของไทยเนี่ยยังเป็นในลักษณะของคือสงครามแบบเก่าเนาะ
ครับ
ซึ่งสงครามแบบเก่าเนี่ยคือในขณะที่ทางกัมพูชาเนี่ยถ้าจะใช้ภาษาวัยรุ่นก็คือว่าเล่นเป็นมากกว่านะคะแต่ว่าไทยเนี่ยมาเพิ่งมาปรับตัวในช่วงหลังนะคะแล้วก็มีการพูดถึงการที่กองทัพเนี่ยใช้โอกาสนี้ในการตีตื้นขึ้นมาเพื่อเรียกว่ากระชับอำนาจในประเทศด้วยนะคะส่วน
อืม ครับ
เอ่อ Council for Foreign Relation นะคะยังตั้งข้อสังเกตว่าคือไอ้ความเปราะบางที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่การรัฐประหารในประเทศไทยหรือการกระชับอำนาจหรือว่าดึงอำนาจกลับมาจากรัฐบาลพลเรือนนะคะส่วนทางด้าน
ฮะ
The Diplomat เนี่ยมีชิ้นหนึ่งน่าสนใจมากค่ะเพราะว่าเขาไปมองว่าสงครามข่าวสารเนี่ยในกัมพูชาเนี่ยจะพ่ายแพ้ลงในที่สุดเพราะว่าคือระบบนิเวศของข้อมูลข่าวสารเนี่ยในไทยดีกว่ากัมพูชามากนะคะเพราะว่าในกัมพูชาเนี่ยคือเขาพูดถึงเขาพูดถึงสื่อสื่อมวลชน
อือฮึ ครับ
เออเขาพูดถึงสื่อมวลชนเพราะว่าสื่อมวลชนเนี่ยในกัมพูชาเนี่ยยังเป็นลักษณะที่คือไม่มีประชาธิปไตยแล้วก็ไม่มีเรียกว่าอิสระเสรีเลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย
ก็ลูกสาวคุณเซน คุมอยู่นะฮะ
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าข้อดีของไทยเนี่ยฉะนั้นต้องรักษาความหลากหลายที่ว่านี้เอาไว้เนี่ยค่ะจึงจะเป็นประโยชน์กับการประเมินสถานการณ์นะคะ
อืม ซึ่งหากไปดู ข้อมูลข่าวสารที่ออกมาจากสื่อกัมพูชาซึ่ง เข้าใจได้ว่าก็เป็นปึกแผ่นเลยนะครับกระบอกเสียงที่ชัดเจนของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นข้อด้อยนะฮะ อาจจะมีศักยภาพเพียงพอแต่ด้วยหัวนะคุณคุณคุณกติกาผมเข้าใจว่าหัวก็คือรัฐบาลผู้นำระดับผู้นำประเทศไม่มีความชัดเจนและการเมืองเราก็ไม่นิ่งมีความขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นความเป็นปึกแผ่นก็เทียบเขาคนละชั้นถึงแม้สถานการณ์ปกตินะครับสมมติสมมติมีรัฐบาลเข้มแข็งสมมติรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ดำเนินการได้เป็นที่ยอมรับของประชาชนแต่ก็ยังสู้เขาไม่ได้อยู่ดีเพราะเขาก็เข้าใจว่าเป็นรัฐบาลอำนาจนิยมนะนะเข้าใจบางคนก็บอกว่าเป็นจักรพรรดิแล้วนะครับสำหรับฮุนเซนเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาสายหันขวาหันข่าวสารอะไรออกมาก็ออกมาจากช่องทางเดียวมันก็เหนือกว่าเราจุดนี้อยู่แล้วแต่อันหนึ่งที่ขณะนี้ผมว่าจะต้อง กระตุ้นเตือนกันนะครับก็คือสิ่งที่เขาเรียกเขาใช้จุดนี้แหละครับทางสื่อของกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์บทวิเคราะห์บทความอะไรต่างๆเขาจะมุ่งเน้นไปจุดนี้แหละครับความไม่เป็นเอกภาพระหว่างกองทัพกับรัฐบาลแล้วก็นำจุดนี้มาเป็นจุดโจมตีไทยนะฮะอาจจะใช้ข้อมูลบิดเบือนว่าฝ่ายทหารกับรัฐบาลไม่ลงรอยกันเพราะฉะนั้นการดำเนินนโยบายก็จะผิดแผกแตกต่างกันรัฐบาลอาจจะ มีความพยายามใช้การงานทูตแต่ฝ่ายทหารในสนามรบก็ไม่ฟังรัฐบาลแตกแถวไปนี่เป็นจุดที่เขานำมาโจมตีในหลายๆหากสังเกตในหลายๆบทความหลายๆการวิเคราะห์ซึ่งก็บางครั้งก็จะใช้นักวิชาการ เอ่อที่ ที่ ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นฝ่ายฝ่ายรัฐบาลของกัมพูชานะครับชัดเจน
อือหือ
นะก็นำมา เป็นอาวุธในการโจมตีใน hybrid war ด้วยเช่นกันสำหรับจุดนี้ครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเราดูเนี่ยคือโอกาสคือมันในในวิกฤตเนี่ยมันมีคนที่เห็นโอกาสเนอะเช่นกรณีของการซื้อขายอาวุธอย่างเงี้ยอย่างเช่นที่เมื่อวานนี้หยิบยกขึ้นมาโดยบทวิเคราะห์ของทางฝั่งสื่อของจีนเนี่ยก็ยังบอกเลยว่ากองทัพเนี่ยใช้โอกาสในศึกครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะจัดซื้ออาวุธนะคะโดยเฉพาะกรณีการปิดดิว
ครับ
เรือดำน้ำเครื่องยนต์จีนที่เราจ่ายในราคาเครื่องเยอรมันเนี่ยนะคะก็ถูกปิดดิวไปแล้วเนี่ยแล้วก็ในส่วนของกัมพูชาเนี่ยแม้ว่าทางสถานทูตสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยจะออกมาชี้แจงเนาะว่าไม่ได้มีส่วนในการให้อาวุธยุทโธปกรณ์กับ
อืม
กับทางกัมพูชานะคะแต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยสื่อจีนเองก็นำเสนอนะคะย้อนหลังกลับไปเนี่ย เว็บไซต์ หนึ่งหกสาม ดอท คอม เนี่ยนะคะเขาก็รายงานค่ะว่าจรวดที่กัมพูชาใช้กับไทยแล้วก็ รถยิงจรวดต่างๆเนี่ยนะคะ คุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นจรวด บี เอช แอล เก้าสิบ เอ นะคะอันนี้ก็ซื้อจัดซื้อจากจีนนะคะทีนี้เนี่ยคือถ้าจีนบอกว่าไม่ได้ให้เนี่ยเนียนก็เลยไปโยงกับ สิ่งที่มันมีรายงานก่อนหน้านี้คุณธนัทคะ
ครับ
คือใน The Better เนี่ยเขาไปเอางานวิจัยที่เขียนโดยเอ่องานเขียนนะคะใน The Diplomat ของ David Hutt ที่ว่าว่าด้วยเรื่อง Who actually funds the Cambodian military ก็คือใครให้เงินนั่นแหละนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยกองทัพก็จะต้องมาจากเงินงบประมาณแผ่นดินใช่ไหมแต่หลายปีก่อนหน้านี้เนี่ยมีกรณีที่กัมพูชาสั่งยานยนต์ทหารเข้ามาใหม่สองร้อยเก้าสิบคันใช้เงินบริจาคของเอกชนเรื่องนี้คุณเซนบอกเองนะคะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ ที่ว่า ซื้อรถถังเท่านั้นนะคะแต่ยังมีซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆซึ่งในรายงานที่คุณธนัทเอามาหลายครั้งเนื้อของเจคอบซิมที่ว่าด้วยเรื่องว่าอาชญากรรมข้ามชาติเป็นภัยต่อความมั่นคงระดับโลกเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่าบรรดาออกยาคาสิโนทั้งหลายเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
ก็เป็นคนที่ให้ทุนสนับสนุนในการจัดซื้ออาวุธแล้วก็ให้เงินทุนในการเรียกว่าสนับสนุนกองทัพครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นลียองพักก๊กอานนะคะหรือแม้แต่อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะจือเอ่อลักเงี้ยอีกคนเนี้ยนะคะคนนี้ก็ให้เงินเหมือนกันนะคะซึ่งตอนนี้ในคดีในไทยเนี่ยก็มีรายงานนะคะว่าทางตำรวจไซเบอร์พบเว็บพนันของสจกอล์ฟนะคะก็คือนายศิระดนัยหลายด้วงเนี่ยที่ตอนนี้กำลังมีคดีพนันออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะก็มีความพัวพันกับก๊กอานเช่นเดียวกันซึ่งอันนี้เดี๋ยวเขาจะทำเป็นคดีเขาเรียกว่านอกอาณาจักรนะคะเพื่อเชื่อมโยงกันด้วยนะคะอีกนิดนึงค่ะคุณธนัทคะ
อืม จุด จุดเนี้ยจุดเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยกับอะไรนะเรื่องทุน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องทุ่นระเบิดใช่ไหมอ่าแล้วจะมีหลายเวทีเนี่ยก็ต้องผลักดันกันต่อไปนะ
อือฮึ
จี บีซี
ใช่ค่ะ
หรือไม่อะไรต่างๆแล้วก็ระดับ เจ บี ซี ด้วยนะครับที่จะต้องผลักดันเราต้องจุดยืนตรงนี้ให้ได้ผมว่านะฮะ คุณกนิกาผมก็คิดเล่นๆนะหากเมื่อวานนี้ไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
หากเมื่อวานนี้ไม่เกิดขึ้นนะสิบสามข้อเพราะเราเรียกร้องเพิ่มอีกสองข้อใช่ไหมที่เขาไม่ยอมรับทุ่นระเบิดแล้วก็สแกมเมอร์หากเราไม่ยอมรับไม่มีการเซ็นกันเมื่อวานนี้ผมว่าน่าจะเป็นอาวุธหนักที่เราลงไปเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเราจะฝืนนะ
ค่ะ อือฮึ
เราจะฝืนแนวทางสันติภาพเราไม่เห็นด้วยแต่เมื่อเมื่อคุณไม่ยอมรับสองจุดสำคัญเนี่ยหากเมื่อวานเรายืนหยัดว่าเรายังไงก็ต้องอยู่ใน
อือฮึ
ในในในข้อตกลงนี้
อือฮึ
แล้วก็ไม่ยอมเซ็นเมื่อวานนี้ หากมองไปคิดเล่นผมว่ามันจะได้เราจะได้เปรียบเราจะอยู่หรือว่ายึดชัยภูมิได้สูงกว่าในระดับในเวทีโลกได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะผมมอง
อืม
แตกไปนะอ่าลองคิดเล่นๆคุณผู้ฟังคิดอย่างผมไหมฮะนะ
ค่ะ อ่า คุณผู้ฟังเห็นเหมือนหรือเห็นต่างก็ส่งข้อความกันเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณธนาไม่ใช่เฉพาะจีนนะที่สามารถโชว์เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เขาเกาหลีใต้ค่ะก็เอาเหมือนกันนะคะบอกว่าอาวุธที่ไทยใช้ระเบิดนำวิถีผลิตโดยเกาหลีใต้ก็
ครับ อืม
เค จี จี บี นะคะในการโจมตีทางอากาศคือปิดติดอยู่ตรงปีกของ
เออ
เอฟ สิบหก เนี่ยว่าเป็นผลิตโดยเกาหลีใต้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าโอ้โหไทยเนี่ยเคยซื้อมา ยี่สิบ ลูกนะคะ เมื่อตอนปี สองพันยี่สิบสอง ที่อื่นๆก็มีเป็นการโชว์ศักยภาพไปเลย ซึ่งนี่ก็นึกถึงคนที่เสียชีวิตเนาะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ
รอบนี้ได้ ได้ใช้จริงไหมฮะ
ใช้จริงค่ะ
ได้ใช้จริงนะเพราะว่าเพราะ
ซึ่งเขาซึ่งทางกองทัพเกาหลีใต้ก็ไปโฆษณานี่แหละค่ะ
อืมเพราะว่าตอนอ่าที่กัมพูชาได้กล่าวหาเราว่าเตรียมลอบสังหารฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเนี่ยก็บอกว่าพูดถึงเรื่องระเบิด เจ้าตัวเนี้ยนะครับว่าจะไปติดกับเครื่อง
ค่ะ
เอ ที หก ที เอช เครื่องบินเครื่องบินแบบเบานะครับขับไล่แบบเบาเอ่อที่บอกว่าจะขึ้นจากจังหวัดตราดแล้วก็ไปโจมตีออกมาเป็นข่าวข่าวจากทางกระทรวงกลาโหมเขาเองเลยนะฮะก็พูดถึงเนี่ยเจ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
เจ้าระเบิดลูกนี้ที่มาจากเรียกว่านำวิถีด้วย จี พี เอส ของเกาหลีนะครับอืม
อืมค่ะแล้วก็ปิดท้ายนะคะตอนนี้เนี่ยมีคนกัมพูชาที่เป็นแรงงานกลับบ้านไปแล้วกว่า สามแสน คนเนาะตอนนี้หลายธุรกิจของไทยก็มีปัญหาเรื่องขาดแคลนแรงงานนะคะเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติบอกว่าคงต้องคุยกันจริงจังอะว่าจะทำยังไงอย่างน้อยเนี่ยรับประกันความปลอดภัยของเขาตั้งคณะทำงานแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานไทยกัมพูชาค่ะและนี่ก็คือ
ครับ
News of the Week ช่วงแรกค่ะ
News of the Week.